สวัสดีพวกเวนทุกคนด้วยในวันนี้โยขอนำเหนอคู่บอลหน้าดูอย่าง Nordsjaelland กับ Viborg ที่จะนัดหวดกันในค่ำคืนนี้ เริ่มกันที่เจ้าบ้านอย่าง Nordsjaelland นะโยงบอกเลยว่าชะตาขาดแล้วล่ะวันนี้เพราะต้องโคจรมาพบกับ Viborg ที่ก็ไม่รู้ว่าช่วงนี้พี่แกไปโดนตัวไหนมาถึงได้เดือดขนาดเนี้ยยังไงเกมนี้โยงก็ขอเอาใจช่วยละนะ มาดูความพร้อมของทีมเยือนอย่าง Viborg กันบ้างนะผลงานในจัดจ้านสถานทั้งลีกวันนี้ต้องออกมาสาดแสงนอกรังมิหนำซ้ำวันนี้เจ้าบ้านก็ดูจะเป็นรองโยงว่าเกมนี้หิ้วสามแต้มกลับรังได้ง่ายๆเลยล่ะ เกมนี่แหละโยงว่านะ Viborg นอนกอดใช้เดี๋ยว อย่าเพิ่งไปคลิปกันนะครับทุกคนวันนี้ยงมีกิจกรรมมาให้ร่วมสนุกนั่นก็คือกิจกรรมทายผลแพ้ชนะและผลสกอร์ระหว่างคู่นี้เลยใครทายถูกนี่ก็รับรางวัลกันไปเลยแปดร้อยแปดสิบแปดบาทยงจัดให้มาร่วมสนุกทายผลกับยงกันเยอะๆนะสนใจนี่ก็ add มาได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยยงแนบไว้ให้แล้วทุกคน สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ แอท เอ็ม เอ็ม แปดแปด เอส เอ นะทุกคนมีแอดข้างหน้าด้วยนะอย่าลืมใส่เดี๋ยวจะมีแอดมินสาวสวยและก็หนุ่มหล่อนี่เขาคอยดูแลทุกท่านนะแอดไปเลย ก็ขออภัยไว้ณ channel YouTube แห่งนี้ด้วยนะถ้าหากว่าคำพูดและวาจาของโยงนั้นได้ไปจาบจ้วงล่วงละเมิดต่อความรู้สึกของทุกๆท่านและก่อนจะปิดคลิปไปนี่โยงขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้โยงด้วยเถิด